สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ตับจ้าตับ มื้อนี้พากินจุจ้ะพี่น้อง อยากกินแต่เมื่อวานนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิกินปลาแซลมอนพันตับ ตับพันปลาแซลมอนเนาะจ้ะ โลกก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าใช่ล่ะ เพิ่นก็เห็นเพิ่นกินก็เลยกิน น้ำจิ้มแซ่บ ขมตายบ่เอาเรื่องคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เทิงดีเทิงเพี้ยจ้ะพี่น้องจ้ะ <coughs> บ่เห็นเนาะจ้ะ แล้วก็มีกระชายต้านนี่ล่ะพี่น้อง กินได้บ่ได้เฮาก็ต้องกินเนาะพี่น้อง เพื่อสุขภาพเจ้าของเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ คำแรก ขอเต้าตับคำใหญ่ๆ เบิ่มๆ ก่อน คนยายน้อยคนผู้น้อยแต่มักของเฮ็ดหยังใหญ่ๆ จ้ะ <laughs> กระชายพี่น้อง อันนี้ก็มะระขี้นก เอ้ย ยอดมะระจ้ะ ยอดผักไส้ อันนี้ยอดผักกระเดา มีแต่แนวขมๆ น้ำจิ้มก็ขม ผักอันนี้ก็ขมพี่น้อง ขมแล้วแซ่บนะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ะ ถ้าบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องจ้ะ กระชายกับ มื่นพี่น้อง มื่น ผักหลายอยู่จ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดกินก็แซ่บผู้ใดบ่กินก็บ่แซ่บนะจ๊ะ <coughs> สดพริกยำไหนได้เรื่องเนาะ เผ็ดจ้ะเผ็ดถึงใจเลย กระชายกินเข้าไปพี่น้อง ขนาดเฮ็ดงานตากแดด วิบวับยังไม่ย่านเลย วิบวับบ่ย่านแน่นอน <laughs> แน่นอนย่านวิบวับ สิยำเท่านี้มันยำไม่ได้ดอกจ้ะ บ่แม่นแขวเด็กน้อย จุเพียวๆ โอ้แซ่บ ใครบ่กินขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> ถ้ากินก็มาแซ่บๆน้ำยายน้อยจ้ะ แยกหน้าแยกหลังแล้ว เผ็ด ทั้งเผ็ดกระชายทั้งเผ็ดพริกทั้งเผ็ด น้ำจิ้มจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ เรียบๆจ้ะ พี่น้องจ้ะ เผ็ดกระชาย มีดบ่คมในตับตอนมาซ้ำกันจ้ะ ตับ100เนื้อ50 บาทพี่น้อง เผ็ดกระชายเผ็ดพริก กินจ้ะ เอา <laughs> ลงถ้วย ยอดมะระนี่เป็น ยาระบายอย่างดีเลยพี่น้อง พี่น้องกินแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ รู้สึกว่านะจ๊ะ หนวกหูพัดลมนี่เลยพี่น้อง ขมแซ่บคักแหละ อันนี้เป็นตาอ่อมปลาดุกแซ่บนะพี่น้องเนาะ ในใจอยากได้สองอีกแล้วล่ะ <laughs> ดอกรักดวงมาลา เพลงจ้ะเพลง ไปบ่กินขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ้า เจ้า มักไผมักมันนะจ้ะ เกอะ น้ำปาก กระชาย เน้นกระชายนะพี่น้องเนาะ เนื้ออาจสิบ่หมดนะพี่น้อง สิกินหมดอยู่แต่ว่าสิไปต่อหลังไมค์นะจ๊ะเพราะว่าคันกินหมดนี่ใช้เวลาหลาย20กว่า แจ่วแซ่บ <coughs> เผ็ด เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เผ็ดเติ้งกระชายเผ็ดเติ้งพริก แซ่บ เผ็ดกระชาย ต้องเผ็ดพริก กระชายซื้อมา20 บาทจ้ะ ว้า ค่อยเผ็ด แต่ค่อยกระสู้เด้อ ยังละพี่น้อง แก้เผ็ดจักหน่อย งามบ่พี่น้องว่าเหลี่ยมภาพๆดู เจ้าก็อย่าเปิดอย่านายข่อยเด้อ เหมือนต้นเนื้อ เขาจะข้ามกันพี่น้องเท่าไหร่ จะกินต้มขมเลยพี่น้องยังไม่มีเวลาเห็ด แค่จุงมาก สาม บ่พันหยังคือหมูหรอกจ้ะเพียวๆเลยทั้ง <laughs> ข่อยบ่ตายก็ วิบวับกระต่าย <laughs> เฮ็ดไก่พี่น้องจ้ะ เผ็ดแห้ง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ สูตร จี๊ดๆกินข้าวนะข้าวกับแจ่ว มันแดดแดด แดดอีหลีพี่น้องจ้า แดดคักแดดแน่ ยายน้อยสิกินจัก ซ้ำนี่แหละยายน้อยก็สิลาพี่น้องเด้อจ้ะ กิน บ่จะไกลจากเจ้าเวลานั้นแห่งไล่มาพี่น้องจ๋า มาโดนหลายพี่น้องก็ไปอยู่นำข่อยดอก ฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเป็นหมู่กันเนาะพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์กัน ให้ยายน้อยได้อ่านคอมเมนต์ บางคอมเมนต์หรือส่วนมากยายน้อยก็อ่านไปยิ้มไป มักเขียนยาวยายน้อยมักเด้อจ้ะ บ่แม่นคือเพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก ยายน้อยมัก เพราะว่าเฮาเขียนยาวเฮาก็มีความเว้าความจาไปกับพี่กับน้องนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นหมู่เป็นพวกกันไปยาวๆ ไปโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าถิ่มอย่าปล่อยกันเด้อจ้า จับมือกันไปนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง แจ่วถืกยายน้อย คำสุดท้ายจ้ะ สามตอน ในใจอยากได้เบิดบ้าน เพลงดอกรักดวงมาลา แลงยายน้อยก็สิไปปั่นกินคือกันจ้ะ ไปซื้อเครื่องปั่นมาเมื่อวาน อันเก่ามันพัง มันสะเดาดอกพี่น้อง คำสุดท้ายลาพี่ลาน้องไปจ้ะ เหลือสามตอนพี่น้อง พริกหน่อยข้างมันนะ แซ่บ เครื่องเผ็ดพี่น้องนะ แจ่วข้อยก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินจุนะจ๊ะ ใครบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินกันแซ่บๆ นำกันจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นะจ๊ะ เลิฟๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ